กินบักส้มก่อน
กินไป ซื้อมาให้กินแล้วก็พากันกินเลย
<laughs> อืม 1 2 3 4 5 6 7 8อ๋อมันเกิน
อะไรวะ
อืม
โอ้โห สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อืม
สวัสดีจ้าปู่
สวัสดีจ้า
วันนี้ก็มาพบปะปู่ อีกนะครับ เพราะว่า ไม่รู้ยังไงนะชอบพบปะเด็กก่อนหวยออก หลังหวยออกก็จะหายไปนิดนึง
อืม
อืม
ก็ตามปริศนาปู่ ธรรมะปู่
สบายดีเนาะ
ครับสบายดีเป็นไงนะครับปู่
อืม
เขาเรียกกุฏิรับรองเขาเรียกอะไรนะปู่ศาลารับรองหรือ จะเสร็จแล้วนะ
เรือนรับรอง
เรือนรับรองอ๋อ
เรือนรับรอง ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วมั้ง
เห็นมุงหลังคาเรียบร้อยแล้ว
มุงหลังคาแล้วก็
ปูพื้น
ปูพื้น ก็เหลือผนังแล้วก็ ของตกแต่งอะไร ให้มันเรียบร้อยนั่นแหละ
ครับ
เร็วมากนะปู่ ปู่ว่า
ก็เร็วนะ
สร้างเรื่อยๆแต่ว่าเดือนเดียว
ตอนแรกก็ว่าจะทำไปเรื่อยๆแต่นี่ก็เรื่อยๆแต่ว่ามันก็เหมือนย่นเวลา
ครับ
มันเร็วขึ้นหน่อย
ไม่ถึงเดือนเลย
เพราะว่ากำลังศรัทธาของ ผู้ใจบุญทั้งหลาย ที่เขาร่วมด้วยช่วยกันโมทนา ทำบุญมาก็นี่แหละ ปู่ก็ไม่ได้เก็บไว้หรอกสักบาทอะไร มาเท่าไหร่ก็ รวมๆมาแล้วก็พอซื้ออะไรได้ก็ซื้อก่อนพอทำอะไรได้ก็ทำไปตามจำนวนที่เขาช่วยมา
จ้ะ
ครับล่าสุดเท่าไหร่แล้วปู่พอประมาณได้ไหมฮะ เป็นตัวเลข
ยังไม่ได้ รวมใน
บินบ่
บินใบเสร็จแต่ว่าคร่าวๆก็ประมาณแสนกว่าแล้ว
อืมครับ
ทั้งโครงเหล็กทั้งหลังคาทั้งพื้นปูก็ประมาณแสนกว่าบาท
ครับ
ก็ตามจำนวนเงินที่FC แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหา ทางด้านนี้บ้างหลายคนก็มาช่วย ก็เห็นใน YouTube นะ
จ้ะ
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาเขาเห็นก็บางคนเขาก็มาช่วย ร่วมบริจาคด้วยอะไรบ้าง
อืม
ประมาณแสนกว่าบาท
อืมครับ
แสนกว่าบาท
เป็น
ก็ใช้งบไปแล้วก็ประมาณนั่นแหละแสนกว่าบาทนี่แหละ
ครับ
แสนกว่าบาทนะครับวันนั้นก็ได้สนทนากับปู่เรื่องธรรมะ
อืม อืม
เรื่องที่หลวงปู่เล่นดิน แต่วันนี้อยากจะ FC หลายคนก็สงสัยแกหลวงปู่สวงเองแล้วนะเพราะว่า
อืม
สายเราเป็นสายหลวงปู่สวงโดยตรง
อืมอืม
<laughs> ก็อยากจะคุยกับหลวงปู่สวงหลวงปู่ทำไมชอบอยู่ตามกระท่อมแล้วก็ อยู่ตามถ้ำหลวงปู่ ท่านไม่มีบ้านไม่มีอะไรไม่มีวัด
อืม
ทำไมท่านชอบอยู่แบบนั้นปู่
อืม ก็ เป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะก็ถ้าเรา สงสัยอย่างนี้ก็ ลองย้อนไปดูในสมัยครั้งพุทธกาล
ครับ
สมัยพุทธกาลตั้งแต่พระพุทธเจ้าเราเนี่ยก็ยังไม่ได้มีวัดนะ
ครับ
อืม
พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้บวชในโบสถ์ ไม่ได้มีอุปัชฌาย์บวชนะ ท่านก็ศึกษาจากฤาษีดาบส เสร็จแล้วก็ ค้นคว้าด้วยตัวเอง มารู้ที่จิตมารู้ที่ใจก็บรรลุธรรมก็ใต้ต้นไม้ต้นโพนั่นแหละ ไม่ได้ไปบรรลุที่วัดที่วาในโบสถ์ในวิหารในอะไรที่ไหน ท่านก็อยู่ใต้ร่มไม้ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละสมัยพุทธกาลก็มีแค่นั้นเป็นเสนาสนะท่าน
หลวงปู่
ที่ไหนก็เป็นวัดหมดแหละ
อืมครับ
ใต้ร่มไม้ ตามทุ่งนาตามกระท่อมก็เป็นวัดของท่านหมดเลย จิตใจท่านมีวัดแล้ว
อืม
วัดนี้ก็คือข้อวัดข้อปฏิบัติ
อืมครับ
คำว่าวัดนะ คือข้อวัดข้อปฏิบัติข้อวัดนี่ก็หมายถึงสิ่งที่เราจะต้องประพฤติดำเนินให้ถึง มรรคผลนิพพาน ส่วนวัดอีกอย่างหนึ่งก็คือวัด ระดับ กิเลสที่อยู่ในใจนั่นแหละ วัดไปเรื่อยๆจนไม่มีอะไรให้วัดนะคือ สิ้นสุดของกิเลสก็คือเข้าถึงพระนิพพาน นี่เอาตัวธรรมะมาเป็นเครื่องวัดใจ
ครับ
ก็เมื่อมีธรรมะเป็นวัดแล้วก็อยู่ไหนก็เป็นวัดหมด
อืม
ก็ไม่ต้องสงสัยอะไรมากหรอก
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ยุคนี้สมัยนี้นี่ก็เป็นไปตามวัตถุต่างๆนานาเนาะ
ครับ
ตั้งแต่อะไร พระเจ้าพิมพิสารหรืออะไรปู่ก็จำไม่ได้ก็ขออภัยที่ท่านสร้างวัดสร้างวาให้ พระพุทธเจ้านะ
ครับ
พอสร้างเสร็จก็เราก็ถือแบบถืออย่างมาเป็นการสร้างเสนาสนะสร้างสถานที่ไว้ให้พระภิกษุสงฆ์ได้จำพรรษาได้นู่นนี่นั่นก็กลายเป็นวัดกลายเป็นที่พักของพระสงฆ์ไป
ครับ
นะแต่ตามสมัยพุทธกาลโบราณมาก็ ดูตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าแล้วก็ สมัยปัญจวัคคีย์นะท่านก็ไม่มีวัดนะ
อืม
ก็อยู่แบบ
ครับ
ในป่าในเขาใต้ร่มไม้ในถ้ำในเงื้อมผาเป็นที่ประพฤติเป็นที่ปฏิบัติธรรม ก็ไม่ได้แปลกอะไรหรอก สำหรับผู้ที่เขาประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ไหนก็เป็นธรรมหมด
อืม
จ้ะ
ครับ
มีธรรมเป็นเครื่องวัดแล้วก็วัดกิเลสได้หมดเลยในสภาวะจิตใจของแต่ละองค์แต่ละท่าน ที่เป็นวัดก็เพื่อเป็น สถานที่ไว้พักจำพรรษา
อืม
แล้วก็เป็นเครื่อง สถานที่ไว้ สมัยนี้เขาเรียกว่าอะไรเป็นโบสถ์ไว้เพื่อ เป็นพิธีบวชอุปสมบทอะไรนั่นก็เลยมีการสร้างการถือกันมาตั้งแต่ ต่อ ยอดกันมาเรื่อยๆนั่นแหละ
จ้ะ
ครับ
ก็ไม่แปลกอะไรหรอก
อืม
ก็ ทุกอย่างมัน ไม่สิ้นสุดหรอกคนนั้นก็สงสัยอย่างนี้คนนี้ก็สงสัยอย่างนั้นนะ
ครับ
การสงสัยมันไม่สิ้นสุดหรอกมันสงสัยอย่างนี้พอจบสงสัยตรงนี้ได้เดี๋ยวก็ไปหาที่สงสัยใหม่ ก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆความสงสัยของคน
จ้ะ
อืม
อืม
แต่มาสงสัย จิตใจเจ้าของนั่นแหละเดี๋ยวมันจะจบเอง
<chuckles> ครับ
ครับแต่หลวงปู่ก็จะแปลกกับ หลายๆองค์เนาะหลวงปู่สวงเนี่ย ท่านจะแปลกกว่าพระทุกองค์
นั่นแหละก็ตามจริตตามนิสัยตามวาสนาของแต่ละองค์แต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันเนาะ
จ้ะ
ขนาดเรายังคิดไม่เหมือนกันจริตนิสัยอุปนิสัยก็ต่างกัน จะให้เหมือนกันทุกคนก็ไม่ได้
ครับ
ครับ
แต่ว่าหลวงปู่นั่นก็ความเป็นมาอย่างไร อันนี้ปู่ก็ไม่รู้หรอกแต่ถ้าถามปู่ความเข้าใจของปู่ปู่ก็จะพูดอย่างนี้ตอบอย่างนี้นะ
ครับ
แต่เราไม่สามารถบอกว่าหลวงปู่ประวัติท่านเป็นยังไงไงเราไม่รู้ไอ้ตรงนั้นน่ะ
ครับ
รู้แค่ว่าท่านอยู่ แบบเรียบง่าย
แต่
ส่วนมากแล้วก็ บางคนก็จะมองว่าเอ๊ะท่านเป็นพระจริงไหมพระทำไมไม่อยู่วัดพระทำไมนุ่งห่ม ผ้าเดี๋ยวสีขาวเดี๋ยวสีเหลืองเดี๋ยวนุ่งกางเกงเดี๋ยวใส่เสื้อ อันนี้แหละเราต้องทำความเข้าใจว่าคำว่าพระเนี่ย คืออยู่ที่จิตใจไม่ได้อยู่ที่เครื่องนุ่งห่มไม่ได้อยู่ที่การแต่งกาย แต่เครื่องนุ่งห่มและการแต่งกายนั้นน่ะ เป็นรูปแบบ ใช่ไหมให้รู้จักหน้าที่ของแต่ละตนแต่ละ อย่างเช่นตำรวจเขาก็มีเครื่องแบบของเขา
ค่ะ
ให้รู้จักว่าแยกประเภท
ครับ
ตำรวจ
ไปว่านี่ตำรวจมีหน้าที่แบบนั้น
ครับ
ค่ะ
อืม
หมอพยาบาลก็แต่งเครื่องแบบของหมอพยาบาลไปว่าให้รู้จักว่านี่ประเภทของพยาบาลคือรูปแบบเขาอย่างนี้
จ้ะ
ครับ
ส่วนนักบวช พระภิกษุก็ให้แต่งแบบนี้ นุ่งห่มแบบนี้แม่ชีก็นุ่งห่มแบบนี้เป็นเครื่องแยกเป็นประเภท ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วตำรวจทหาร พยาบาลผู้ใหญ่ นายกพอถอดเครื่องแบบแล้วไปอยู่บ้านเป็นอะไร มีใครรู้ไหม
อืมครับเป็นคนธรรมดา
ก็ธรรมดาใช่ไหม
ธรรมดาครับ
เพียงแค่แต่งรูปแบบให้รู้จักหน้าที่ของตนว่าเรากำลังทำอะไรอยู่อาศัยหน้าที่อะไรอยู่อย่างพระท่านโกนผมห่มผ้าท่านก็ให้รู้ว่า
ครับ
ตนมีหน้าที่ บำเพ็ญ รักษาศีล ภาวนาสร้างปัญญาให้เกิดเพื่อการ ระงับดับทุกข์ให้มีสติมีปัญญาในการ สร้างมรรคสร้างผลสร้างนิพพานนั่นก็คือรูปแบบให้เตือนสติว่าเรามีหน้าที่แบบนี้นะของแต่ละคนแต่ละคนเข้าใจไหม
ครับ
อันนั้นก็แต่คำว่าพระจริงๆแล้วก็อยู่ที่จิตใจไม่ได้อยู่ที่อะไรนะ
ครับครับ
อยู่ที่จิตใจทั้งนั้นแหละ ใจนี่มันไม่มีเพศไม่มีวัย
อืม
หลวงปู่เนาะ
ครับ
คนจะสงสัย
อืมว่า
แล้วเรื่องเลขหลวงปู่หลายคนเนาะหลวงปู่แม่นแม่นเนี่ย ได้ยินแต่ ชื่อเสียงเนี่ยมันเป็นยังไงปู่พอทราบ
ที่ว่าหลวงปู่สวงให้เลขแม่นนี่ ปู่ก็พอทราบข่าวนะ
ครับ
อ๋อครับ
พอทราบข่าวเพราะว่า แต่ที่จริงแล้วลูกศิษย์หลายคนที่เขาเดินตามหลวงปู่ บางคนส่วนเสียงส่วนมากเขาก็ที่จริงหลวงปู่ไม่ได้ให้เลขนะ
อืมครับ
แต่คนไปหาท่านต่างหากที่ตีเอาเลขเอาเอง
อืม
ที่จริงท่านไม่ได้ให้นะแต่ว่าเวลาท่านทำอะไรหรือหยิบจับอะไรเวลาท่านพูดอะไรคนที่
ครับ ครับ
เขามีบุญมีดวงมีวาสนาก็ตี
อืม
ไปเองอะนะ
ครับ
แบบนี้เลยปู่
จ้ะ
ตีไปเอง
ตีไปเองเนาะ
ก็ตีไปเองนั่นแหละใครตีได้ตีถูกก็คนนั่นก็มีบุญมีวาสนา
ครับ
ใครที่ไม่ถูก ก็ทำยังไงเนาะ
อืม
ดวงเขาดวงเรา <laughs> บุญเขาบุญเรา
แต่ก็ถูกเยอะนะหลวงปู่เห็นเขาว่าเนี่ยถูกกัน
<chuckles>
มาหลายที่รถเต็มไปหมดเลย
ก็นี่แหละก็เหมือนบางคนดูคลิปปู่บางคนก็ถูกบางคนก็ไม่ถูกมันไม่ได้ถูกทุกคนนี่
จ้ะ
อ๋อ
ครับ
ใช่ไหมล่ะ ว่าปู่ก็ไม่ได้บอกว่าเลขมันออกตัวนั่นตัวนี้นะ
อืม
โอ้ยถ้ารู้ปานนั่น โอ้ยบ่ต้องหรอกสถานที่ตรงนี้ ครับ
อืม
ได้ สร้างวัดได้อีก ให้พระให้อะไรได้อีก ก็แล้วแต่เขาว่างั้น ดวง
อืม
โชคชะตาวาสนาเขา
ดวงไม่เหมือนกันนะปู่โชค
อย่างคนพูดอยู่นี่ก็ ไม่รู้หรอกว่าหวยมันออกอะไรเลขมันออกอะไรบางที คนเขามาเดาปริศนาถูก
อืม
2-3 งวดก็ หาว่าเราแม่นหวย
ครับ
เห็นแม่นตอนไหนก็เขาเดาเอาเองนะ ใช่ไหม
<chuckles>
จ้ะ
ครับ
ไอ้พอไม่ถูกว่าโอ้ให้หวยไม่แม่นแล้ว
<chuckles> ครับ
อืม
เหมือนอย่างนี้แหละ
เหมือนอย่างนี้บ่ปู่
ครับเหมือนอย่างนี้แหละผมว่า
อันนี้ปูให้กินเหรอ
35
อันนี้ไว้ให้กิน
จ้ะ
35 36 หรือเปล่า
แต่หมากนี่ให้ทำอะไรปู่นี่
ก็เดี๋ยวปู่จะกินนี่
กิน
จะกิน
แหละก็ไว้กิน
ให้ดูก่อนให้ถ่ายก่อนแม่ปู่จะกินอ๋อ
<laughs> ผมว่าเหมือนเนี่ย
ก็ที่เอามาฝากปู่ปู่ก็ว่าเอาพากันกิน
35 6 36 35 36มั้ง
พากวิจารณ์ได้ไม่เป็นไร
<laughs>
คือที่ปู่จัดไว้นี่คืออะไรนะปู่นะปู่
อืม
ปู่จัดไว้ให้พวกเรากินนั่นแหละ
ได้ แล้วหมากอะปู่
อืม
มากปู่ก็จะกินเองถ้าเรากินไม่เป็น
แต่ อ๋อปู่ก็จัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ใช่
หมากมี3 ชิ้นนะปู่ จาน อ๋อ อันนี้อะไรปู่นะ
พลู
พลูเท่าไหร่นะ
พลู
หก
หก
หกคำ
ภูหก ภูหก
หกคำอ๋อ
ภูหกหมากสาม
หมากสามคำ
หมาก3คำ
เอ็มร้อยสองขวด
เรียบร้อย2 ขวด
วางอยู่นี่
ส้มตรงนี้ห้า
ส้มวางอยู่บนพื้นห้าอืม
อยู่ในกระป๋องนี้สาม
อืม
ก็ คือปู่จัดให้กินเด้อนะไม่
<laughs>
ใช่ปู่ให้หวยเด้อ
ว่า
ก็คือปู่
ผมก็ว่าในนี่มันเป็นนี่สามนี่ห้า
ห้า
ห้า
ครับนั่น36
อันนั้นก็
คิดว่า
สามหก จ้ะ
จานก็ 7
อันนี้เด้
ตอนนั้นก็ 2 2 3 6
2 3 6อ่ะ
ก็
อืม
พวกเรานั่นแหละซื้อมาทำไมไม่นับตอนซื้อมานับตอนปู่วางเลย
ก็ปู่นับไม่เป็นเนาะปู่ก็ปู่ต้องจัดให้อย่างเงี้ยถึงนับเป็นเนาะ
<laughs>
โอ้เนาะ
2 3 6แล้วก็ 35
ก็นี่ก็กลัวมันตกก็เลยเอาแก้วมาใส่
อ๋อ
ก็เลยเป็นใส่ในนั่นก็เป็นศูนย์ไปเลยต้นนี้
กลัวว่ามันตก
ลมมันต
<laughs>
กลัวมันตก
กบอกปู่
ว่าตก
มีอะไรหรอก
ครับ อืม
ก็จะซื้อก็ซื้อไปแล้วแต่คนชอบ
<laughs>
โอ้โห
ครับ
35
อืม เดี๋ยวนี่ผมจะได้แล้ว2 3 5
เดี๋ยวจะได้ส่
2 3
งเบอร์โทร
กินเลย
5
ปูด้วย
กินเลย
2 3 6
กินไปพากันกินเลย
โอ้รีบดูปูกินเลย
อืม
เอาว่าให้กินแล้ว
ปูรีบกินแล้วนะ
อืม
น่ากินเมื่อไหร่ก็เป็นสีทันที
<laughs> นี่ นี่นี่ห้านี่สาม
แล้วอยู่ในกรอบกระป๋องนี่คืออะไร
53
53 530 นะ
ตอนนั้น 63 6นี่63นี่ ตรงนี้63 63ให้สามตัวไหมสามตัวคือ2 2 5 3เมนเท่ๆนะนี่แหละ
อย่าลืม7ด้วยเด้อ
53
เจ็ดบ่
ให้เกียรติ
จานเนี่ยนะ
จาน7 53ก่อนนะ53ก่อน53ก่อน3ก่อนในละเรียกมากตรงนี้เข้ามาตรงนี้ดึงมานี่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 
ไม่ใช่พลูมันหกบ่
นี่ไง63 มีเลขนี่
ตีเมียนเตียนแต่เนาะ
ตีชอบเลขจานก็เองก็บอยมือจาน
ก็หมุนให้เลย
มุนให้เลยเลยอะไรปู่เนาะ เลย
105ต่อ
ใส่
103
หนึ่งสอง
โอ้นั่นดินี่มันมีเลขอยู่ตัวนี้นี่ตัวเล็กๆอ่ะ105
โอ้นี่
0
อ๋อ 105
นี่
105
ดูอย่างงั้นเราเป็น3
โอ้จะบาจริง
ชัดเจนเลย
ถ้าศูนย์105นี่เต็มเต็มเลยนะอ่ะ
จบมะ
สั้น
จบเลยทีนี้เลขจานนี่แหละเลขจาน
อ่ะถ่ายยวมบะ
มา
แล้ว
แต่กัน
สงสัยสิ
นี่เลขจานสงสัยเลขจานนี่ให้เลย
โอ้ยที่กันเต้
ไม่ต้องสงสัยนะ
จัดให้เลยไม่ต้องสงสัยแล้วทีนี้ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ